สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนพับบูมเมอแรงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีพับกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้เป็นกระดาษ A4 นะคะ เราจะพับครึ่งทางยาวแบบนี้นะคะ พับเข้ามาเลยค่ะ พับแบ่งครึ่งกระดาษทางยาวแบบนี้นะคะ แล้วรีดได้เลยนะคะ เมื่อกางออกเราก็จะได้เส้นแบ่งครึ่งกลางตัวนี้นะคะ วันนี้เราก็จะใช้ครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็ตัดตามรอยไปเลย นี่นะคะ เราก็จะใช้กระดาษครึ่งเดียวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพับครึ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ พับครึ่งมาเลย นี่นะคะ เรากางออกนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับด้านล่างขึ้นมาค่ะ ให้ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางเมื่อกี้นี้นะคะ นะคะ เรารีดได้เลย แล้วพับอีกด้านหนึ่งเข้ามาหากันได้เลยนะคะ นี่นะคะ พับให้มาบรรจบกันที่ตรงเส้นแบ่งครึ่งกลางพอดีนะคะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับครึ่งทางสั้นนะคะ พับเข้ามาเลยนะคะ จัดด้านบนให้ตรงกันนะคะ
เบิ่งติล่ะ
นี่นะคะ เรารีดได้เลย แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับส่วนมุมเข้ามาค่ะ นะคะ แล้วรีดนะคะ ตัวนี้เราจะรีดเพื่อให้เกิดรอยนะคะ นะคะ พับทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนี่นะคะ แล้วกางออกนะคะ นี่นะคะ กางออกมาเลยนะคะ เราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะกางด้านล่างออกนะคะเราก็จะได้รอยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพับ แค่บริเวณนี้นะคะ นี่นะคะทีนี้ก็รีดให้เกิดรอยนะคะ ส่วนด้านบนนะคะเราก็จะจัดให้ตั้งฉากแบบนี้นะคะ ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะดันให้ตรงแบบนี้นะคะ นะคะใช้มืออีกข้างนึงดันให้ตั้งฉากแบบนี้นะคะ แล้วบีบนะคะ ส่วนมือขวานะคะเราใช้มือขวานะคะบีบทั้งสองข้างเข้ามาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะบีบเข้ามาเลย ส่วนมือซ้ายนะคะเราก็จะประคองส่วนกระดาษด้านบนไว้นะคะนี่นะคะ แล้วบีบเข้ามาค่ะ แล้วพับส่วนนี้เข้ามานะคะนี่นะคะก็จะสังเกตว่านะคะส่วนมุมนี้นะคะก็จะเข้ามุมส่วนนี้พอดีนะคะ เราก็จะพลิกมาฝั่งขวานะคะนะคะพับลงมาเลย นี่นะคะแล้วรีดเลยค่ะ นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะเปิดด้านบนส่วนนี้ขึ้นนะคะ นี่นะคะเราก็จะใช้มือหนึ่งดันส่วนนี้ขึ้นมานะคะ ส่วนนี้ก็จะยกขึ้นนะคะแล้วเราก็จะดันส่วนนี้เข้ามาค่ะ ซึ่งมุมนี้ก็จะขยับมาหามุมนี้พอดีนะคะนี่นะคะดันเข้ามาเลย นี่นะคะ แล้วรีดได้เลย
ยาวไปยาวไป
เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะบีบทั้งสองข้างนี้เข้ามานะคะ นี่นะคะ กดลงมาพร้อมกันเลย นี่นะคะเราก็จะมาบรรจบกันตรงกลางพอดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพับมาฝั่งซ้ายค่ะ แล้วรีดนะคะรีดให้เกิดรอยนะคะ แล้วเปิดขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะเก็บส่วนนี้ไว้ด้านล่างนะคะโดยที่เราจะยกส่วนนี้ขึ้นค่ะ นี่นะคะ แล้วกดส่วนนี้ลงค่ะ กดด้านบนลงนะคะแล้วทั้งสองข้างเราจะดันเข้ามาพร้อมกันนะคะ ให้สังเกตนิ้วชี้นะคะดันเข้ามาพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะกระดาษก็จะเข้ารูปพอดีเลยนะคะ นะคะแล้วรีดได้เลย นี่นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพับส่วนมุมขาแบบนี้นะคะ โดยให้สังเกตนะคะเราก็จะพับส่วนที่เปิดขึ้นแบบนี้นะคะพับให้เป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ พับให้เป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วรีดก่อนค่ะ แล้วเปิดขึ้นนะคะ เปิดส่วนที่เป็นแผ่นเดียวออกนะคะ แล้วกางส่วนนี้ออกค่ะแล้วดันส่วนนี้เข้ามานะคะ เข้ามาตามมุมที่เราพับเมื่อกี้นี้นะคะ นี่นะคะพับเข้ามาเลย แล้วเราก็จะเก็บส่วนนี้เข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ พับเข้ามาเลย
จังแมนคัก
นะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ โดยที่เราจะสังเกตส่วนนี้นะคะ เราจะพับส่วนที่กระดาษเปิดได้แบบนี้นะคะ พับเป็นมุมสามเหลี่ยมเข้ามาเลย จากนั้นเราก็จะเปิดส่วนนี้ออกนะคะ แล้วพับส่วนนี้เข้ามาค่ะ นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บส่วนนี้เข้าไปนะคะ เก็บเข้าไปในช่องตรงนี้เลย ช่วงท้ายวิดีโอนะคะ พี่อ้อมจะสอนวิธีขว้างด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าขว้างผิดวิธีนะคะ ตัวบูมเมอแรงก็จะไม่บินกลับมานะคะ นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บูมเมอแรงนะคะ สำหรับวิธีขว้างนะคะ ให้สังเกตนะคะ ก็คือเราจะพลิกกลับมาขว้าง ฝั่งที่เป็นรอยพับแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ฝั่งนี้นะคะ ก็คือเราจะขว้างฝั่งนี้นะคะ แล้วเราก็จะจับ ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้จับบริเวณนี้นะคะ แล้วขว้างไปแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็จะได้ของเล่นสนุกๆแล้วนะคะ น้องๆก็ลองนำไปพับดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด